เต็มค้อนเนาะค้อนนี้เนาะ
แม่นครับ
ออกเป็นยอมๆเด้อจ้านี่ ขอนซี่จ้า นี่ยังงามๆเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกับอีสานบ้านฉันจ้าพ้อกันในวันที่ 30 เมษายน 2567จ้ามื้อนี้ก็พาพี่น้องเขาโคกเขาป่าคือเก่าจ้ามื้อนี้เฮามารอแถวป่าลางเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
บ้านหนองเม็กตำบลห้วยขามอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้าหมู่บ้านเฮาก็มาเป็นเฮ็ดบดเนาะ
ครับผม
หมู่บ้านขึ้นภูจ้าพี่น้อง ไปลุ้นไปชมสาวอยู่บ้านในเบิ่งใจพี่น้องมื้อนี้สิโศกสิหมานบ่จ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับ มื้อนี้สิเลาะป่าลางก่อนครับพี่น้อง
เห็ดขอนซี่จ้ะพี่น้อง
ขอนซี่ก็สิเก็บได้แต่มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะ
มื้ออื่นก็สุบแล้วครับ ก็สิงามแต่มื้อนี้เนาะ
แม่น อีกขอนจ้า สิเป็นรุ่นซุปเนาะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ซุปก็ได้แกงก็ได้จ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็สิไปทางซุปพุ่นละจ้ะ
เห็ดขอนขาวครับ
แล้วแต่เพาะเก็บอย่างเดียวนะพ่อปามีเนาะ
ครับผม
ซุปได้อยู่จ้า
ซุปใส่กันแล้วเนาะ
จ้ะ ตากแดดแน่ที่นั่นอยู่โล่งๆ เห็ดดินก็บ่ทันออกเนาะบ่ทันเห็น
ยังบ่ทันเห็นอยู่ครับ
งามเลยจ้า นี่เพิ่นสิซุ่มเนาะติดพื้นจ้ะ ขอนซี่จ้า ออกไต่ขอนจ้ะ ออกหมองเพิ่นซุ่ม พี่ยังอยู่ ของเก่าของใหม่เกิดนำกันเลยจ้ะ
มีของใหม่อยู่เนาะ
จ้ะ นี่ยังงามๆเนาะ
แตกใหม่ครับพี่น้อง
แต่ละขอนก็บ่คือกันเด้อจ้ะ รุ่นนี้ละลายในปากจ้า ออกน้ำงาเด้อจ้ะ
แต่บ่ฮือฮาแฮงปานใดเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกงามอยู่ครับพี่น้อง
ดอกงามเด้อจ้ะ บ่เต็มค้อนเนาะ คันเต็มค้อนคือสิเป็นตาเบิ่งจ้ะ ดอกนี่งามเลยจ้ะพี่น้อง พี่พ่อก็มี สองบ่
มีอีกดอกหนึ่งนะครับ อีกเนาะ
จ้ะ นี่บาดนี้
สองสีเด้อ
เต็มค้อนเนาะ ค้อนนี้เนาะ
แม่นครับ ค้อนแบบค้อนงาๆ เนาะ
<laughs> ค้อนสีน้อย พอบ่มี เบิ่งนี่ ค้อนเดียวมีสองสีจ้ะ
จักว่าแบบใดเนาะ
จ้ะ หม่องนี้ถืกแดดแฮงบ่จัก พอมี จะเป็นรุ่นซุปเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ มื้ออื่นนี่ก็บ่งามเลยครับพี่น้อง สำหรับเห็ดบดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเฮาก็ได้เก็บอ่อนๆ อยู่เด้
แม่น เกิดบ่พร้อมกันคือว่าหั่นล่ะ ออกเป็นหย่อมๆ เด้อจ้ะนี่ สงสัยมื้อนี้ฝนตกถืกเนาะ
ชุดนี้อยากแห้งแน่แล้วครับ
เพิ่นถืกแดด แห้งแดด เอาไปซุปเนาะ
ครับ
สามดอกงามๆ จ้า ดอกหนาดีอยู่จ้ะ แต่หากบ่ดกเนาะ
แม่นครับ
สะสมจ้า ดอกน้อยก็ยังมีอยู่ ค้อนนี่เกิดละ บ่เป็นตาใหญ่เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ ครับผม พิกัดหมายที่มากะเลาะลำโดมครับพี่น้อง คิดว่า
ป่าซีเนาะ
ครับผม คิดว่าเพิ่นสิซุ่มแน่เนาะ
จ้ะ
ครับผม ลุ้นกันต่อครับ
ขอนขาวจ้า ตากแดดเนาะ
ครับ อยู่ที่โล่ง ไปสุบตือหมู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ครับผม สำหรับมื้อนี้เฮาก็อยู่ป่าล่างเนาะแม่ปามีเนาะ
แม่นจ้ะ เลาะป่าซีจ้ะพี่น้อง เลาะไปทางฝั่งโดมนำเนาะ
ครับผม
มื้อนี้ก็ นับบ่แห้งจ้ะพี่น้อง
ครับผม อันดับแรกเฮาก็เลาะเห็ดดินเนาะ
จ้ะ
เห็ดดินนี่บ่ทันมีครับพี่น้อง
ป่าบ้านหนองเม็กเนาะ
แม่นครับ
ก็นำเบิ่งเห็ดขอนจ้ะพี่น้อง ขอนซีจ้ะ เบิ่งผลงานโดยรวมแล้วจ้า
ครับผม ผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าได้บ่หลายเนาะแม่ปามี
แม่นจ้ะ
หักดอกงามอยู่ครับ ตัดตีนพร้อมเด้อครับ นั่งเซามีแฮงบ่ได้ก็ตัดบัดนั้นครับ เพราะว่าเห็ดบ่หลายเนาะ
จ้ะ
งามอยู่ครับพี่น้อง
ได้ซุปอยู่เนาะ
แม่นครับ
จ้า มื้อนี้ก็พาพี่น้องเลาะป่าล่างจ้ะพี่น้อง เลาะเบิ่งเห็ดดินก่อนจ้ะ แล้วก็เบิ่งในขอนซีจ้ะพี่น้อง เห็ดนี่เป็นเห็ดขอนซีจ้ะ ก็พอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้อง ก็ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดซุปเนาะ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นถืกแดดแน่จ้ะ จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องอีสานบ้านฉันแหน่เด้อจ้า แม่ปามีก็ขอบุญขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่ส่งให้พ่อปามีกับแม่ปามี สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับผม ถ้าลุ้นกันใหม่มื้อหน้าเนาะ ว่าเฮาสิไปเฮ็ดคลิปหยังครับ